หาอยู่หากินวันนี้เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆทุกคนมาดูครับวันนี้เราจะหาอยู่หากินอะไรครับ ไปกับน้องจันเจ้าพาทัวร์ครับ สวน
เฮ้ย
น้อยๆครับ
เอามีดก่อน
โอเค เอามีดก่อน มาดูโอ้โห นี่มะม่วงครับ ดูครับมดแดงเฝ้าเต็มเลยครับ แค่สัมผัสปุ๊บมันก็รีบมาเลยดูโอ้โห มันโหดร้ายจริงครับ นี่ดูครับดูครับโอ้โหใครจะกล้าเก็บครับใครจะกล้าเก็บนะครับ ผม อ่ะมาดูครับ อันนี้ก็จะเป็นสวนหอมบัวเลยของเราครับนี่ เราก็จัดส่งทุกวันครับ ตอนนี้น่าดูไปน่าจะไม่พอกันเนาะ ตอนนี้คนสั่งมาเยอะมากครับผมนี่เราจะถอนเรื่อยๆครับผมนะอันนี้ก็ต้นพันธุ์ผักสาบนะ อันนี้ก็ไม่พอเหมือนกันครับผม ก็จัดส่งเรื่อยๆครับผม มาดูวันนี้เราจะหาอยู่หากินนะครับผม นะฮะอันนี้ก็จะเป็นฟักทองเงือกสองใจนะครับผม นะฮะแล้วก็ นี่หอมบัวเลย เราปลูกเยอะ อันนี้เราปลูกในตะกร้า2,000ตะกร้าครับผม นะอันนี้ก็จะเป็นต้นผักสาบนะครับ ผักสาบที่เราปลูกสายพันธุ์ทวายนะครับดูครับ ติดดอกนะครับ ติดผลตลอดทั้งปีนะอันนี้หน้าร้อนนะครับผมนี่หน้าร้อน นะครับผมเนี่ยผลก็ยังมีครับเราเก็บกินเรื่อยๆครับแต่หน้าฝนจะเยอะหน่อยครับผม มาดูครับ เราจะเก็บอะไรกินครับ มาดูเจ๊จันเจ้าเมืองช้างครับ นี่หากินเก่งมากครับ มาดูครับ จะเจออะไรไหมมาดูครับโอ้โห มาครับ ดูมันรกมากตรงนี้ครับผม
ฟางนี่
สายตาต้องจ้องนะครับผมเฮ้ยเห็นแล้ว นี่ครับพี่น้องโอ้โห
ดอกกระเจียวเฮ้ยดูนี่นะ
นี่กระเจียวกระเจียว อะไรโอ้ยยะนี่เห็นไหม
เฮ้ย <laughs>
กระเจียวกระเจียวครับปลูกเองครับโอ้โหมาแล้วครับนี่ของอร่อยเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับใช้มีดแงะเข้าไปครับแงะเข้าไป ได้แล้วครับหนึ่งดอกครับผมนี่ เก็บทุกวันครับ พื้นที่ตรงนี้อุดมสมบูรณ์ครับผมหอม
หอมมากเลย ชอบอ่ะแบบมันหอมอ่ะ
นี่ โอ้ดูตรงนี้เยอะเลยครับผม นะครับ อุดมสมบูรณ์มากครับตรงนี้ครับดูโอ้โหอันนี้ข้างบ้านเรานะ
อันนี้ก็มีนี่
นี่มันได้เก็บได้กินทุกวันเลยนะ ปกติพื้นที่ตรงนี้จะมีเห็ดนะหน้าฝนเราจะเก็บเห็ด เห็ดละโงกเห็ดนี่เห็ดนู่นสารพัดเห็ดเห็ดหน้าหมาก นะครับนะช่วงนี้ก็จะมีกระเจียวกระเจียวกระเจียวนะครับดูครับ
กระปุกกระปุก
นี่ อาหารของเราครับผม ไม่ต้องไปซื้อเขาครับผมมาข้างบ้านก็ได้กินครับ อีนูนก็มีครับผม นะกระเจียวก็มีครับไม่เจียวนะครับผม
กระเจียวไม่ใช่กระเจียว
กระเจียวกระเจียวนะครับมา ฝั่งนี้ก็มีโอ้โห
นี่ใบแดง
กระเจียวแดงครับผม
เราชอบกลิ่นอ่ะมันหอม
นี่มันหอมดูครับกระเจียวแดงแดงแป๊ด แดงแป๊ดแดงแป๊ด จัดไปเลยครับผม
เฮ้ยแต่มันก็มีอีกอันนี้
มันมีครับผม
เห็นไหมนี่
นะ มันมีกำลังโผล่มาอีกพรุ่งนี้ก็เก็บได้ครับผม
ชแวบเนี่ยเห็นไหม เก็บไว้ก่อน
นี่ฮะอาหารหาอยู่หากินของเราเราต้องไปเวหามันน่าจะอยู่แถวนี้แหละเยอะแยะ นะครับผม
เราตอบก่อนก่อน
นะฮะ เราต้องใช้สายตาแหลมคมนะครับผม สายตาแหลมคมเราก็จ้องดูครับ เผื่อมันมีมาเรื่อยๆนะครับผม นะครับ ตรงนี้ก็ปลูกแต่มันยังไม่เกิดมาเนี่ยตรงนี้ก็ เจ๊จันเจ้าก็ปลูกอยู่ครับแต่ยังไม่เห็นโผล่มานะครับ ยังไม่ลืมตาดูโลกครับแถวนี้เฮ้ยมาเห็นแล้วนี่แดงๆครับนี่นี่นี่โผล่มาแล้วนี่นี่เห็นไหมนี่นี่ อันนี้เจ๊จันเจ้าก็ปลูกนะครับผมอันนี้เดี๋ยว ค่อยมาดูมาดูฝั่งนี้ก่อน มาดูฝั่งนี้
ก็มีนะแต่ไม่มี
เราก็ต้องยางเบิ่งเอาครับผมยางเบิ่งเอา นะครับ ฝั่งนี้ก็มีครับผม นี่ อันนี้ก็หอมบัวเลยครับผมนะ อันนี้เราต้องมาเวหานะครับผม มันก็จะอยู่แถวนี้แหละนะครับ ต้องเวหาต้องใช้สายตาแหลมคมนะครับผม
อุ้ยตรงนี้มีคนขุดแล้ว
เอามีคนขุดแล้วไม่ใครใครหรอกแม่ตัวเองนั่นแหละขุด
<laughs> ตรงนี้ก็โดนจับไปแล้ว
นะครับ คือต้องหาแบบเร็วๆหน่อยถ้าน้ำมืดตอนนี้งูเยอะตอนนี้งูเห่าถิ่นงูเห่าเยอะครับ
ไม่มีใครเฮาลบ
ไม่ได้เจ้าเลยเห่าห้อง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 
ก็จะมาเห่า
นะฮะ เห็นไหมเห็นไหม แบ่งกันลงตัวไหมเนี่ยแค่นี้ในมือ
นี่ตอนนี้ก็มีคนเอาไปแล้ว
เอามีคนเอาไปแล้ว ไม่ทันแม่หรอก
เสด็จแม่
มันอยู่ตามรั้วนี่แหละครับผมต้องหาดูเองครับ อันนี้ฝนตกแค่หนึ่งรอบนะ รอบหน้าน่าจะเยอะครับผม ที่เจ้าปลูกอ่ะมัน แหลมมาแล้วอันหนึ่ง ตูดนะครับแหลม นะอันนี้ผักสาบของเราเราก็เก็บกินได้ครับผม เก็บกินบ่อย
ไหน เดินเหยียบแล้วเนี่ย
นี่
มองไม่เห็น
มันแหลมมาแล้วนี่หนึ่งอันนี้นี่แหลมมาแล้วนี่ แหลมมาแล้ว
แต่นี่ไว้ก่อน
เนี่ยแถวนี้เราปลูกเยอะครับผมรอดูว่า มันจะโผล่ขึ้นมาไหมหรือว่าเจ้าของจะเหยียบก่อนนะครับ รอดูนะครับมันเพิ่งฝนตกเนาะมันยังไม่โผล่มา โอ้นกตีกัน มาดูครับอันนี้ก็จะเป็นข่าแดงเกษตรยักษ์นะครับผมข่าพันธุ์ใหญ่ดูมันสูงเท่าหัวคนเลยครับผม เนี่ยต้นผักสาบของเราเราก็จะปลูกนี้ครับ แล้วก็อ้อมไปยาวลงไปยาวเลยครับผม ทางมันไกลนิดนึงนะครับ <coughs> ผักสาบนะครับผม หอมบัวเลยหอมไปเลยของเรานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศนะครับมะเขือเทศลูก ใหญ่แค่ไหนเราดูครับผมกำลังปลูกให้ขึ้นค้าง มาดูฝั่งนี้ต่อ ฝั่งนี้จะมีหรือไม่มีนะครับผมหรือมีคนขโมยไปแล้ว ตามมาดูครับ นี่ฮะ หากินข้างบ้านเนี่ยเราไม่ต้องไป หาตามป่านะครับ
เนี่ยต้นมันก็จะเป็นอย่างนี้
เนี่ยต้นมันนี่
อืม
เห็นไหมมันโผล่มาเนี่ย
ตัวนี้
อันนี้คือมันฝนตกรอบเดียวนะ
เก็บไว้ให้มันเกิดก่อน
ฝนตกรอบเดียวนะครับผมนะ
เหยียบ
เหยียบขี้ไก่
นั่นคือเหยียบมันหรือเปล่า
ใบ เดี๋ยวหน่อมันโผล่มาแล้วก็เดี๋ยวต้นมันก็จะโผล่มาครับผม
มองไม่เห็น
นะ
อันนี้โผล่มาแล้วอุ้ย
นี่โผล่มาแล้วเห็นไหมนี่
แต่มีเจ้าที่คุม
อันนี้ก็น่าจะพรุ่งนี้ครับผมน่าจะได้ครับ
นี่นี่นี่
มันเยอะอยู่ครับกอนี้อันนี้ต้นเยอะครับผม เดี๋ยวต้องหาเอาที่มันโผล่มาแล้วนะ มันอยู่ในกอไม้นี่เลยครับผม
ให้มันบาน
นะของกินเราไม่ต้องไปหาไกลครับ เราไม่ต้องไปหาในป่าเราก็หาข้างบ้านเรานี่แหละ นะครับ บ่ต้องไปหาไกลเลยครับผมเนี่ย อันนี้ตกรอบเดียวนะเดี๋ยวตกอีกสัก 2-3 รอบอ่ะแล้วก็จะเยอะ เก็บกินไม่หวาดไม่ไหวเลยครับพี่ๆ นะฮะ ก็วันนี้คาดได้น่าจะได้แค่นี้แหละนะครับ น่าจะได้แค่นี้แหละ
ก็แม่เก็บไปเมื่อเช้าแล้วอยู่
พอเมื่อเช้าแม่เก็บไปแล้วครับผม
ในตู้เย็น
มันคงไม่เกิดไวขนาดนั้นหรอกนะครับ โอเคนะมะม่วงกระดกเหมือนกันนะนี่นะครับไก่ก็มีครับอยากกินไก่นู่นไก่บ้านครับเยอะแยะเลย นะครับ มะละกอก็มี เห็นไหมมะละกอเตี้ยนะเต็มเลย อันนี้ก็แปลงผักของเราครับผมโอเค พามาชมแค่นี้ครับผมขอบคุณครับ